สวัสดีค่ะ สวัสดีจากหาดป่าตองภูเก็ตค่ะ เมื่อคืนเที่ยวลอยกระทงที่ไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกใหม่บ้างนะ เมื่อคืนใหม่เที่ยวอยู่ที่นี่ค่ะ หาดป่าตอง เมื่อคืนคนเยอะมากนะ เช้านี้ใหม่จะพาเดินเล่นที่หาดป่าตองค่ะ ดูว่าร้านค้าตอนเช้าเป็นยังไงบ้างนะ กิจการหลังจากที่เราล็อกดาวน์แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการเปิดให้เที่ยวกันบ้างแล้วเนาะ ไปดูกันค่ะ ใหม่พาดูบรรยากาศหาดป่าตองตอนเช้าค่ะ
Okay.
Oh, you're so cute. Oh,
Oh, he is the old kitty. He is old.
oh no, he's not old.
No,
Oh,
he's. I can tell he is the old cat, baby.
oh, but he's so cute. Oh, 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 oh. Let's go for a walk. ออกไปเดินเล่นกันค่ะ ถนนเรียบชายหาดป่าตองค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศป่าตองช่วงเช้าๆนะคะ ปกติป่าตองตอนเช้าอ่ะก็เงียบอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็เงียบไปอีก ร้านที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เหมือนว่า ยังไม่เปิดนะคะ จริงๆไม่เปิดเลยก็คือปิดกิจการไปเลยนะคะ ถ้ายังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเที่ยวที่นี่ก็อยากให้คนไทยมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สนับสนุน ชาวป่าตองภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวใหม่จะไปหาอาหารเช้ากินนะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย